สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันต์ทีวี ในคลิปนี้จะนำเสนอเรื่องราวของไพ่ยิปซีนะครับ โดยจะแบ่งเป็นตอนๆนะครับ ไว้ให้สำหรับคนที่สนใจได้ศึกษานะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เกี่ยวกับความหมายและเรื่องราวของไพ่ยิปซีนะครับ โดยวันนี้จะเริ่มจากความหมายของไพ่กันก่อนนะครับ ซึ่งใบแรกที่จะนำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ทุกคนได้ดูกันก็คือความหมายของไพ่ยิปซีใบที่1นะครับ เป็นไพ่หมายเลข0เรียกว่าไพ่ The Fool นะครับสำหรับไพ่ The Fool นั้น ลักษณะโดยทั่วไปก็คือจะเป็นคนอ่อนไหวง่าย เบื่อง่ายทำอะไรก็จะรู้สึกว่าไม่อยู่นานนะครับ หรือว่าไม่ทนเบื่อง่ายชอบเปลี่ยนใจนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นไพ่ The Fool ก็บ่งบอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ รักใครรักได้ไม่นาน รักไม่ทนไม่มีความอดทนนะครับ ไปอยู่ใกล้ใครก็อาจจะตกหลุมรักได้ง่ายๆ เรียกว่าเป็นความรักแบบฉาบฉวย แต่ก็ใช่ว่าจะรักแล้วจะรักนานนะครับ เป็นรักง่ายนายเร็วเปลี่ยนใจเร็ว ไม่ชอบการผูกมัด ในเรื่องของการงานนั้นไพ่ The Fool ก็บอกไว้ว่าเป็นคนที่ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่มีความอดทนอดกลั้นในการทำงาน เกิดอะไรมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาในที่ทำงานก็จะเบื่อหน่ายเปลี่ยนใจไปได้ง่าย ในเรื่องของการเงินนั้น จะใช้เงินไปกับเรื่องที่ตัวเองชอบ เรื่องสนุกสนานเสียมากกว่านะครับ หาความสุขสำราญใส่ตัว หรือว่าเรื่องอบายมุขต่างๆ อาชีพที่เหมาะสมสำหรับไพ่ The Fool ก็คืออาชีพเกี่ยวกับร้านอาหารผับบาร์ไกด์นำเที่ยว สำหรับภาพรวมของไพ่ The Fool ก็บ่งบอกถึงไพ่ที่ไม่มีความอดทนอดกลั้น มีความประมาทในชีวิต ดังเราจะเห็นได้ว่าเขาเดินไปไม่ได้มองที่ถนนนะครับ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าชิวๆจนเกือบจะตกหน้าผาอยู่แล้ว หมาน้อยที่ตามมาเข้ามาสะกิดก็ยังไม่สนใจนะครับ ก็ยังมุ่งหน้าที่จะเดินไปต่อทำให้ชีวิตขาดการวางแผน อาจจะเกิดเรื่องราวเดือดร้อนตามมาในภายหลังได้ นี่ก็คือความหมายย่อๆนะครับของไพ่ The Fool นะครับสำหรับคลิปถัดไปก็จะนำเสนอเรื่องราวความหมายของไพ่ยิปซีไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมด 78 ใบนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ